ฟินอร่อยกันยกครัวกับเมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลารสชาติเข้มข้นหอมอร่อยเด็ดแน่นอนห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะวันนี้ปาจะชวนเพื่อนๆไปทำเมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลารสชาติเข้มข้นหอมอร่อยเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นกินเล่นได้ค่ะเพลินๆเลยหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็เลิศไม่เบาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบในเมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลากันก่อนเลยนะคะ ปลายปีกค่ะ500 กรัมนะคะอันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมจีนรากผักชี แล้วก็เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะก็นำน้ำค่ะมาต้มก่อนนะคะ น้ำนะคะเราจะใส่ที่1 ลิตรครึ่งค่ะ เราก็รอจนกว่าน้ำมันจะเดือดนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะเติมเกลือป่นลงไปค่ะสัก เล็กน้อย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปต้มเลยค่ะ ระดับไฟตอนต้มน้ำนะคะปาจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะก็ยังไม่ต้องคนหรือทำอะไรเลยนะคะก็จะปล่อยให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะลำดับวิธีการนี้นะคะก็จะช่วยให้ไก่ค่ะไม่มีกลิ่นคาวนะคะเวลาต้มเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอร่อยไร้กลิ่นคาวเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วตอนนี้ไอตัว น้ำนะคะมันก็เดือดแล้วค่ะหลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปนะคะเราก็จะช้อนฟองออกค่ะ นี่ค่ะหลังจากตักฟองออกแล้วนะคะปาจะปรับไฟลงค่ะใช้ไฟอ่อนลงเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ตัวปลายปีกนะคะมันเปื่อยนุ่มอร่อยค่ะ อันนี้ก็จะใส่รากผักชีลงไปต้มเพิ่มเติมนะคะ กระเทียมจีนค่ะไม่ต้องบุบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเปื่อยเองค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วย เม็ดพริกไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆทานด้วยก็ตัดออกได้ค่ะไอตัวเม็ดพริกไทยนะคะ ปรุงรสชาติอย่างแรกด้วยน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวปาก็จะต้มปลายปีกไก่นะคะต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะสักประมาณ40 นาทีนะคะน้ำตาลปี๊บที่ใส่ไปตอนนี้นะคะจะช่วยให้ไอตัวปลายปีกเนี่ยเมื่อต้มเสร็จแล้วจะมีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมขึ้นค่ะแล้วก็คนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะต้ม 40 นาที ระหว่างการต้มก็จะปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ปลาก็ต้มได้ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่ต้มปลายปีกไก่ครบ 40 นาทีแล้วค่ะ น้ำเนี่ยมันก็จะงวดแห้งไปบ้างนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าไอตัวเมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลานะคะ เราต้องการน้ำแค่เพียงขลุกขลิกเท่านั้นค่ะ หลังจากต้มได้ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ ปาจะใส่น้ำปลา จะใช้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ วันนี้ปาใช้เป็นทิพรสค่ะ ใส่ไปเลย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วย ซอสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะไอตัวซอสฝาเขียวเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสัน ให้กับเมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลานะคะ หลังจากนั้นก็ ตักชิมรสชาติดูค่ะ เมื่อกี้ชิมดูแล้วนะคะ มันยังขาดหวานอยู่ค่ะปาก็จะเติมน้ำตาลปี๊บอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิด เพื่อนๆคิดว่ารสชาติมันใช้ได้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเติมค่ะ อันนี้ปาว่ามันยังขาดหวานไปนิดนึงปาก็จะเติมที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มเติมสีสันนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติดูอีกครั้งนึงค่ะ หลังจากที่รสชาติใช้ได้แล้วค่ะปาก็จะปิดฝาแล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้ไอตัวรสชาติเนี่ยมันเข้าถึงเนื้อปลายปีกไก่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากต้มได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้สีสันก็จะน่าทานประมาณนี้เลยค่ะ ปลายปีก เปื่อยนุ่มแน่นอนนะคะ หลังจาก เคี่ยวแล้วก็ต้มจนได้ที่แล้วนะคะปาก็จะปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้เมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลาทานกันแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เมนูปลายปีกไก่ต้มน้ำปลาก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะทำเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เลิศทานเล่นได้เพลินๆเลยค่ะ ก่อนนำไปทานหรือก่อนจะเสิร์ฟค่ะ ก็จะโรยหน้าด้วยผักชีนะคะ สามารถทานแบบนี้หรือว่าจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะ วันนี้ปาก็ขอฝาก เมนูเด็ดนะคะปลายปีกไก่ต้มน้ำปลาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ